ถ้างวดนี้แม่ถูกหวยเดี๋ยวแม่จะซื้อชานให้นะลูกนะ สวัสดีค่ะทุกคนพี่วันนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
หลังจากเมื่อวานที่เราลงคลิปไปว่าเจ้าลอดช่องใช่ไหม
ใช่ตั้งตั้งชื่อเองแต่ถามเราตั้งชื่อเองแท้ๆครับ
เจ้าลอดช่อง เจ้าลอดช่องนะคะในคลิปหนูได้เอ่ยไว้แล้วว่าถ้าถูกหวยแล้วแม่จะซื้อ กรงให้หรือซื้อชานให้อะไรนี่แหละแล้ววันนี้วันที่สิบหกเมษายน หกห้าหนูถูกแต่ถูกเลขอั้น แล้วซึ่งมันจ่ายน้อยมาก จะพอไหมทุกคนถามจริง เราต้องบอกกับเขาใหม่ไหมพี่วัน
ก็ต้องไปคุยเอา
ต้องไม่คุยเอาเหรอ
อืม
เดี๋ยวหนู ต่อคลิปให้ดูว่าหนูพูดไว้จริงๆนะคะแล้วเขาก็พาหนูถูกจริงๆนะคะทุกคนแล้วหนูจะต้องทำไงต่ออืมบอกแล้วว่านกอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะมีความมงคล มี เขาเรียกอะไรนะให้โชคให้ลาภใช่ไหม
ใช่
ไม่ว่าตัวไหนก็ช่างนะคะหนูบอกแล้วว่าตั้งแต่หนูเลี้ยงนกมา
เขาเรียกค้ำคูณกัน
ดวงเออค้ำคูณแล้วดวงขึ้นตลอดทุกคน
อืม
ก็ถูกหวย ปีนี้ทั้งปีคือถูก นับงวดได้เลยอะที่ไม่ถูกอะน้อยมากแต่คือหนูไม่ได้เป็นคนเล่นเยอะนะคะ เล่นแค่แบบพอกรุบกริบกรุบกริบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ไปดูกันว่าหนูจะทำไงต่อเนาะ ต้องทำยังไงต่อ ยืมกรงพี่อ้วนก่อนได้ไหมที่เพิ่งซื้อให้ใหม่อ่ะ
อืม
ยืมให้ลูกก่อน ได้ไหมพอรับปากไว้แล้วไง ได้ปะ
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนพี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ
อ่ะ
ดุจัดพี่อ้วนคึกจัด แบบเจ้ามาจิกเขาอย่างเดียว โอ้ อืม
หัวเราะ
พี่ลูกควรอยู่ชาน ไม่ได้ลูกควรอยู่ชาน อุ้ย ถ้างวดนี้แม่ถูกหวยเดี๋ยวแม่จะซื้อชานให้นะลูกนะ ถ้างวดนี้แม่ถูกหวยเดี๋ยวแม่จะซื้อชานให้นะลูกนะ เดี๋ยวพามาหาเจ้าลอดช่องนะคะ แต่ก่อนจะผ่านเจ้าลอดช่องเนี่ยต้องเจอพี่ๆเขาก่อนนะคะ เจ้าลอดช่องนี่ก็คือเจ้า ลูกเจ้าโอ่งนะคะ ทุกคน นี่คือพี่ๆเขาหมดเลยนะคะ ลอดช่อง ลอดช่อง ลอดช่องเอ้ย ลอดช่อง เร็ว ลอดช่องเร็ว มองใหญ่เลย เจ้าลอดช่องจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน วันนี้หนูใส่เสื้อสีแดงไปหน่อยนะคะ นี่คือที่มาของคำว่าพูดอะไรออกไปนะคะทุกคน เอายังไงต่อ อ้าว อ่ะ อ่ะ อันนี้น้องเขา เจ้าลุยจำกันได้หรือเปล่า คูยาวด้วย ลุย ลุยเร็ว อีกสักตับ เดี๋ยวต้องหากรงให้เจ้าลอดช่องใหม่แล้วแหละ แต่ถ้า อยู่ชานก็ดี เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมช่องเรานะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ แล้วมาดูกันต่อไปว่าหนูจะทำยังไงกับเจ้าลอดช่องต่อนะคะ เพราะว่าพอรู้ว่ามีเขางวดแรกก็ให้โชคให้ลาภกันซะแล้วนะคะ มามาติดตามดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ เออ รู้แล้ว เนาะแม่รู้แล้ว โอเคค่ะทุกคน ติดตามต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ทำเหมือน
มามา เร็ว
กระดิกปีก
มา
ไม่เต็มใจจะยก <laughs> เดี๋ยวหากรงให้เจ้าลอดช่องก่อนนะคะ ยังรับปากเป็นพะเนียด แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องเออ
ชาน
รับปากเป็นชาน แต่ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้จะต้องเป็นชานหรือต้องเป็นกรง เพราะว่าลอดช่องไม่ได้ผูกขานะคะ